มาครับ มาตามดูตามเชียร์น้องศิริธัญกันครับ รายการนี้จะลงทำการแข่งขันในท่าฟรีสไตล์50 เมตรชายครับ นี่ครับ ศิริธัญจะลงทำการแข่งขันในลู่ที่ 3 ครับ มาช่วยเชียร์กันมาดูน้องจะคว้าเหรียญอะไรมาคล้องคอเพิ่มได้หรือเปล่าสำหรับวันนี้ กำลังเตรียมตัวเพื่อขึ้นแท่นออกสตาร์ทครับ ขึ้นแท่นสตาร์ทแล้วครับ กำลังจะปล่อยตัวแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า จะทำได้ดีขนาดไหน ออกตัวแล้วครับ ออกตัวได้ดี เรามาดูกันจะได้เหรียญเพิ่มไหมสำหรับวันนี้ ดูจากสายตาระดับนี้ลุ้นนะครับ ได้ลุ้นนะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่อันดับที่3ครับ ถ้าแรงไม่ตก มาแล้วครับ จะหนีอันดับ4ได้ไหม อย่าหมดนะครับ จ้วงเข้าไป ใครจะเข้าก่อนครับ ระหว่างเลนที่6กับเลนที่3สงสัยจะหมดแล้วครับ ดูว่าใครจะแตกก่อน ตั้งใจแตกก่อนครับ